ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้องตัวใหญ่พี่อือหือ
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อือหือ มันฮ้อนพี่น้อง อือหือ เนี่ย ยังบ่มาอีกวะ เอ้ยปลาเบือนลุมแหละจังหน่อยเดี๋ยวพาไปใส่หลุมเฮ็ดหลุม อือหือ
แล้วก็แล้วก็ใส่หนู
อืม โอ้โหอะไรอีกครับเนี่ย ยังอีกวะโอโม
หืม
ยัง
เอียน
ต้มเอียน นี่ขี้ไก่เดียนหน่อยอุ้ยใส่มันคือขี้ไก่เดียนแท้
หืม
ใส่เอียนนี่นี่คือขี้ไก่เดียนแท้
ปลาไหล
ปลาไหลบ่เอามาแต่ใส่บ่
แม่น
แล้วหน้านี่ใส่เบ็ดเอาครับ
ใส่เบ็ดได้อีก ป๊าด
หยอดลงหูเลย
ต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ดเลี้ยงหุยเลี้ยงหดข่าตะไคร้ใบขิงไข่พุ่นน่ะใส่ขมิ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับผมมโมครับ
สวัสดีครับบัวช็อกโกแลตครับ
มากับเด็กน้อยอีกแล้วพี่น้องต้ม เป็ดปลาไหล หอมห่วยๆวานขี้กระเดียนหน่อยวะ
อืมไอหอนขึ้นเลย
มันก็ค่ำแล้วบรรยากาศลมหนาวว้อยๆพี่น้องลมวีวีเป่าหมอยว้อยๆพัดหมอยแซะๆปลากำลังสิเบิ่นหลุมช่วงนี้ ก็อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะครับตุลา ปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้องมาบ่เป็นการเสียเวลา ใส่เลยพี่น้องซดน้ำก่อนเลย อือหือ อือหือเอาลุยเลย ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้องตัวใหญ่พี่อือหือ
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อือหือ มันฮ้อนพี่น้อง อือหือ มา พี่น้อง ยันตัวใหญ่ คุณน่ะเบิ่งว่ะ คุณ อืม อ้าวงับเข้ามาใกล้ สาน้ำก่อน อือหือ อือหือพี่น้องดูอ่อนมัน อือหือ เนี่ย ยังบ่มาอีกวะเพิ่นบ่เห็น ยังบ่กัน อือหือ แซ่บแซ่บพี่น้อง ดูดหัวเลยบ่โอโม
ครับ
ดูดหัวเอียนนะพี่น้องจังหวะนี้ดูดทั่วเพิ่นที่ล่ะอืม อือหือ พอทุ ลูกหลานนี่เอาดีไป นี่ ผมสี่ก็มันสี่ละมากล้าดูดขึ้นมัน เด็กน้อยมันดูดไปนี่ อือหือ เขาว่าสุดสุดเนี่ยปลาคือหยัง
ปลาไหล
คือเอียน เนี่ยสวรรค์คือหยัง
อืม
เนื้อหมามั้ง <laughs> สุดยอดปลาคือเอียนสุดยอดเนี่ยคือหมาพี่น้องครับว่า
เนี่ยสวรรค์นี่หยัง
อือหือ อืมลูกโดดพี่น้อง มีโอกาสก็มากินน้ำกันนะครับ อ่ะโอโมนี่
อืม เอาก่อน
อืม พี่น้องเอียนคักๆได้นี่ ได้มาสองโลหั่น อันมื้อนึงก็สิผัด เออเออเออ ยืมหูในห้อน
เพราะว่าฮ้อนนี่จับหูเนาะ
อืม อืม แซ่บบ่
แซ่บครับ
เอ้อว่าว่าแม่ กล้องก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะมืดบ่ อืมเดี๋ยวให้ทีมงานปรับแสงขึ้นก็มันมืด พี่น้องมันก็ถ่ายค่ำๆจักหน่อย
จับน้ำไหม
ค่ำเร็ววังหันยังแดดอยู่
เขาก็สิเกี่ยวหรอ
ใกล้ได้เกี่ยวแล้วนี่เข้าข้างหลังนี่
จับปลาขวัญเนาะ
เอ้ยปลาเบือนหลุมแล้วจักหน่อยเดี๋ยวพาไปใส่หลุมเฮ็ดหลุม อือหือ
เกี่ยวเขาแล้วก็ใส่หนู
อืม อืม เขาว่ายำดูมันมันแซ่บเลยนั่นบ่
อืม
อืม อ่ะ ดูดหัวเลยนะ
ครับ
โอ้ลูกอีสานตัวแท้พี่น้อง นี่ใส่กินมา ฮะ สะดอง ใส่เครื่องหลายๆมันกับข้าวนะพี่น้อง อือหือ หนทางอีกยาวไกลเฮา อ้าวสด เนี่ยเขาใส่ใส่อันนี้นำ หูกินนี่ เขาเอิ้นนี่ยังเนี่ย
แม่กะเพรา
อืม อือหือ อือหือ ตะเวนก็สิเริ่มค่ำค่ำเร็วพี่น้องช่วงหน้าหนาว อือหือ อืม หกโมงละค่ำ อือหือ แซ่บเสย อืม มาเด้อครับต้มเอียน ผู้ใดล่ะ
จัก
ผู้ใดก็เอิ้นเบิ่นโลด
อืม บ่แม่นเจ้าของนาเอียนหรอบ่
อือหือ พี่น้อง เอาอมโอ นี่ หัวมันเอาบักละ ตัดเลย อือหือ อืม อืม มึงดูดหัวมึงดูดหอย
ดูดหัว
โอ้ยฮะ
ดูดหัว
บ่ได้ยินว่าหยังว่าหั่น
สมุซิมิ
อือหือ อืมตัวหนึ่งเอา เอาเลย ใส่เลยเอา
คนเดียวเลยวะ
อืม ใส่เลย เอาเลยเอาเลย แซ่บบ่ว่า
แต่ว่า
บ่ปากบ่บอกเลย ได้มาสองโลพี่น้อง บ่บ่ อยู่นี่บ่ถึงสองโลเลยเพราะว่า ไอ้ แบ่งออกไปผัดน้ำเนาะบุญเติมกำลังผัดอยู่พี่น้องตอนนี้
เครื่องน่ะฮอดอยู่สองโล
อืม เพราะงั้นตะเวนยัง อันนี้อยู่แป๊บเดียวลงหรอ ลงเร็วอยู่ว่ะ เอา อืม ตากล้องเฮาก็กำลังใส่ไฟ แม่งว่าเอา ว่าว่าเอา ทั้งใส่ทั้งหยังเลย
อู้หยัง
อืมเอาเลย
ใครใคร
ขี่กระเดียนหน่อย ไข่ บ่จัดการอมโอจัดการให้อมโอเอ้า อืม
แบ่งควันกัน
อืม พี่น้องเบิดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ เบิดครับมื้อนี้เบิดจังได๋ก็เบิด
มันนี่ได้ดูตัวหัวนะ
อืมอิ่มไป
อืมครับ
อ้าวมื้อนี้ก็ลูกหลานก็สิพอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องมันก็ตะเวนก็ตกเร็วโพดวังหันมายังเห็นสมอสมออยู่กับมืดแล้ว เนาะมื้อนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้ก่อนกินให้เบิดก่อนนั่นน่ะเร็วๆอื้อหือ ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้องต้มเป็ดปลาไหล ครับผมมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมทีมงานร้อยสี่ก็ ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อกับมันต้มให้พี่น้องได้กินมื้อนี้ก็สิมาไวไปไวแหน่จักหน่อย พระอาทิตย์มันตกแล้วพี่น้องว่างหันก็ยังขึ้นหม่อมๆอยู่บัดนี้มืดเนี่ยบ่เห็นสิบ่เห็นลายมือแล้ว เนาะก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำๆรวยๆครับปราศจากโรคภัยปราศจากวิกฤตบ่ว่าจะเป็นโควิดและน้ำท่วมให้พี่น้อง หายทุกข์หายโศกร่ำๆรวยๆเนาะครับ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ